อ่ะสวัสดีพี่น้องปองปายอ่ะมื้อนี้มื้อดีเด้อครับมื้อนี้มื้อรวยพี่น้องมื้อนี้มื้อรวยเด้อเห็นบ่ รอดแล้วรอดแล้วมัน เสียหน่อยปลูกวันที่ยี่สิบเอ็ดของห่อเงินห่อทองนะครับเด้อ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นรอดครับเอาครับเพิ่นอยากอยู่นำเฮาเพิ่นต้องรอดรอดแล้วพี่น้องเห็นบ่ อย่างงามเลยห่อเงินห่อทองหรือเศรษฐีห่อทรัพย์นะครับเนี่ยเพิ่นมาอยากอยู่กับปู่พี่น้องนี่องค์ปู่องค์ย่าเนาะอยู่นี่นะครับนะ เสียหน่อยได้อัปเดตว่ามื้อนั้นเป็นตลอดบ่น้อว่าซั่นเพราะว่ามันเหลือโคโลน้อยๆหนึ่งแหม นี่แหม ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่หนึ่งครับสิบมื้อนะครับ รอดพี่น้องโอ้เสียหน่อยจะดีใจเลยครับห่อเงินห่อทองนะครับไม้มงคลนะพี่นั่นเนี่ย เป็นต้นไม้มงคลนะครับหายากนะครับต้นสำนีนี่ราชดาเนี่ยพันไปด้วยครับ เขาไปเบิ่งได้นะครับเนี่ยห่อเงินห่อทองต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นละพันขึ้นเพิ่นได้ครับ จะเห็นบ่เนี่ย งามมากเลย ที่ได้เสียหน่อยก็ใจหายใจคว่ำอยู่ได้ครับว่าเพิ่นสิรอดบ่น้อมันคือ คือคล้ายๆกับว่ามันหากเพิ่นเหลือน้อยไหม อันนี้เพิ่นรอดแล้วครับเนี่ยขึ้นแล้วให้เห็นแล้วบัดนี้โอ้ยางงามเลย เพิ่นอยากอยู่กับปู่กับย่านะ มาเด็กๆเด็กๆเด็กๆมาลูกมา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 เร็วๆเร็วๆ เด็กหน่อยพี่น้องถุงเงินถุงทองนะครับ มื้อนี้มื้อนี้นะครับเด้อ อ่าเอาเลิกเอาใช้มื้อนี้รวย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 นะครับห่อเงินห่อทองมื้อนี้นะครับ ถึกหวยรวยเบอร์เลยครับเด้อปู่ย่าประทานพรเด้อนี่เสด็จปู่เสด็จย่านะครับนะ นี่เสด็จปู่เสด็จย่าอยู่นี่เพิ่นรับแสงแดดนะครับนี่มื้อนี้รวยเฮา รวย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  รอดแล้วครับรอดแล้วขึ้นอย่างงามเลยเห็นบ่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่นะสวยมากเลยนะครับเนี่ยรอดแล้ว ห่อเงินห่อทองผู้ขาคือเศรษฐีห่อทรัพย์ เพิ่นอยากอยู่กับปู่กับย่านะไปอยู่หน้าบ้านนะพี่น้องเอ้ยนี่ งามบ่เจ้าวะ ที่แรกเบิ่งบ่เป็นตารอดว่ะ รอดว่ะ แต่ถ้าเพิ่นอยากอยู่นำเฮานะครับเพิ่นยังค่อยรอดนะ ว่ามื้อนั้นนี่มันมีต้นน้อยๆหนึ่ง เป็นว่าใกล้ๆบ่มีหากนะผู้ขาย้านเพิ่นตายนะครับมื้อนี้เพิ่นรอดนะครับ อ่ารอดรอดแสดงว่าสิมีโชคมีลาภเด้องวดสิมามื้อนี้แหละ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหมตัวเกียว รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะตัวเกียวนะ เจ๊รอดได้นี่เห็นบ่นี่ ขึ้นยังงามเลยพี่ โอ้ยเห็นบ่รอดแล้วรอดแล้วเนี่ย ฝันดีบ่เมื่อคืนนี้ มีลูกๆข่อยก็มีดิอ่ะเด็กๆเด็กๆมามามาเด็กๆมีเจ็ดตัวพี่น้องเจ็ดตัวมีเจ็ดบ่จักหมด บ่อาปากไปเวไปมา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 ได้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  ขี้เล่นได้ครับบ่ย่านคนนะครับเนี่ย ปลาเงินปลาทองอีสามตัวไปใส่ล่ะ อ่าสามตัวไปใส่ หิวเลยเด้เนี่ยครับอ้าปากพะวอพะวอนี่หิวนะครับหิวหิวหิวตรงนี้เสียวเงียมันกินใส่ไปใส่สามตัวไปใส่ ฮะหืมหืม หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วแล้วแล้วเอาเงียกินมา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  เบิ่งได้สิเงียกิน ลงมามามาเร็ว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  หามากินสามตัวไปใส่ล่ะไม่เจ็ดตัวครับนี่เห็นบ่ เพิ่นบ่ใครหิวดอกยามมื้อเช้าบ่ใครอยากนะครับตื่นใหม่ มีเจ็ดตัวอีกสามตัวอยู่ฝั่งนี้ครับเล่นน้ำอยู่พี่เล่นน้ำ แค่นี้นะโตเกียวนะแค่นี้นะจะไปอาบน้ำแล้ว